ได้ยินเสียงไหมคะ เหล็กหนาถึง 0. สีส้มวิ่ง บนลงล่างบนลงล่างบน แม็กไซส์20 เป็น roll bar แขนยาวของไอเคาะเมื่อกี้นี่คือนิ้วแตกแล้วนะคะ และมีเคยเห็นกันไหมคะกระบะตอนเดียวสีเขียวจัดทรงเหมือนทหารดูรวมๆแล้วโคตรมีเสน่ห์เลยค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ กระบะตอนเดียวคันนี้นะคะ หาดูยากมากเลยนะ แถมมีการ wrap สีทั้งคันเลยค่ะ แต่งหน้าดุดันแล้วใส่ไฟ daytime running light ที่เป็นสีส้มวิ่ง บนลงล่างบนลงล่างบนลงล่างแบบนี้เลยค่ะ กับกระจังหน้า Raptor V6 ฟอนต์สีดำแบบนี้ระบายอากาศจากห้องเครื่องได้จริง ติดเพิ่มเป็นกันชนของ Hamer นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก และมีการรองรับติด winch ไฟฟ้าเพื่อลากจูงด้านล่างเขาใส่เป็นจุด Recovery Point นะคะ เพื่อที่จะรองรับการลากจูงดึงนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 3.5 ตันนะคะของ Hamer นะคะ พร้อมกับการใส่ตัวกันแคร้งใต้ท้องรถนะคะ เพื่อป้องกันรถของเราครูดหินดินตกหลุมทำให้เกียร์เพลาระบบด้านล่างของเรานั้นไม่เสียหายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไฟอยากโชว์มากๆเลยค่ะ ตัวนี้หล่อเท่มากๆ เลือกสีได้นะคะ จะเป็นสีส้ม สีขาวสีเหลืองนะคะ สียอดฮิตคือสีนี้ค่ะ แต่งทรงแล้วเหมือนทหารทรงคนแข็งแกร่งมีอำนาจ ซึ่งรับเข้ากับฟอร์ดที่มีการ wrap สีเขียวแบบนี้นะคะ หล่อแบบนี้ต้องจัดนะคะ และก็กันชน ได้ยินเสียงไหมคะ เหล็กหนาถึง 0.3 มิลของ Hamer ค่ะ อย่าพลาดที่จะติดเลยนะคะ ด้านข้างนี้มีการตกแต่งคิ้วซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ มีหมุดสีเงินแบบนี้ แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือล้อค่ะ เดี๋ยวมาดูล้อใกล้ๆเลยค่ะ เป็นแม็กไซส์20 ลายมาเวลมาพร้อมกับยาง oversize ของโอตานิซีรีส์ยาง 33 คูณ 12.5 R20 นะคะ ลักษณะการวิ่งคือเป็นสมรรถนะในการวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ เท่มากๆเลยคันนี้นะคะ จัดทรงแบบนี้โคตรมีเสน่ห์เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดถัดมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะ wrap สีเขียวทั้งคันแล้วนะคะใหม่ตัวบันไดข้างของ Hamer เลยค่ะ รุ่นนี้มีไฟมาให้เพียบพร้อมเวลาขึ้นลงนะคะ สะดวกมากๆนะคะ มองเห็นทัศนวิสัยด้านล่างพร้อมกับการทำความสะอาดที่แสนจะง่ายดายนะคะ เพียงใช้น้ำฉีดนะเศษฝุ่นโคลนก็ไหลลงระบายไปตามรูด้านนี้เลยค่ะ มองมาตรงนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ เป็น roll bar แขนยาว Hamer รุ่นไทเทเนียมค่ะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านท้าย เบรกทีนี้สว่างจ้ายัน2ขับ 3 คันต่อท้ายเลยค่ะ อย่าพลาดที่จะติดกันเข้าไปเลยนะคะ ข้างๆนะคะ ตัว ตอนเดียวกระบะตอนเดียวคันนี้นะคะ จะมี roll bar ติดมากับรุ่นของเขาอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเสริมความแข็งแกร่งกันเข้าไปอีก เดี๋ยวมาดูไฟค่ะ ไฟตัวนี้เห็นไหมคะ มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ นอกจากจะเป็น LED 1 ชั้น ยังมีการติดครอบไฟท้ายให้มีบล็อกมีเหลี่ยมดูจุดถัดมากันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกันชนของ Hamer นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นฮอตฮิตมากๆเลย เนื่องจากเขามีการติดตัวไฟ LED นะคะ ด้านซ้ายขวาพร้อมกับรูปทรง เหล็กมีความหนามากๆเลยเคาะเมื่อกี้นี่คือนิ้วแตกแล้วนะคะ และมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้เรียบร้อย รองรับการติดบอลหรือปากนกแก้วสำหรับลากจูงสิ่งของที่หนักถึง 3.5 ตัน ยกตัวอย่างเช่นเรือ สามารถลากได้สบายๆเลยค่ะ และมีจุดห่วงโอเมก้านะคะ ใช้สำหรับลากจูงได้อีกแล้วค่ะ 1.9 ตันกันเลยทีเดียวนะคะ เท่มากๆเลยครบองค์ประกอบ แห่งความเท่ความหล่อนะคะ รวมๆของการจัดทรงแล้วนะคะ มีความหล่อเกินคำว่ากระบะตอนเดียวนะคะ มีความเท่และมีเสน่ห์ ใครชอบการแต่งสไตล์แนวแรปสีนะคะ เป็นสีไหนก็ได้ แจ้งทัดได้นะคะ แล้วแต่งหล่อแบบนี้วันนี้ทัดลาไปแล้วค่ะ